เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาตาตีไฮด้าสิบห้า นั่นเองนะครับ ซึ่งการเล่นหลักๆก็ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่หนึ่งเปิดด้วยบิสกิตอ่าสองเปิดด้วยล้างนะครับล้างนะครับ เพราะว่าไฮด้าเนี่ยมันจะตีแล้วเกาะแตก ซึ่งถ้าเกิด สิบห้า เนี่ยมันจะตีแรงมาก ถ้าเราไม่ล้างเกาะก็โดนทีสองทีตายเลยนะครับ ต่อไปในส่วน buff ลีน่าลีน่ามี ซี หก แล้วนะ ก็ผสมได้มา อ่าต่อไปจากอันที่สามเสร็จสี่ก็จะเอาปาสคายิงก่อนนะครับ แล้วก็อันที่ห้ามาฮิว เพราะว่าในจังหวะนี้เราจะเอ่อเลือดลดประมาณครึ่งหลอด ต่อไปในจังหวะที่หกก็ skill สองปาสคาก็รี แล้วก็ยิงไปอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็วนกลับมาที่เอ่อ buff บิสกิต เพราะว่าบิสกิตจำเป็นต้อง buff เพราะไม่งั้นจุดอ่อนมันจะไม่ถึงร้อยมันจะไม่ค่อยตีหัวกลางประมาณนี้นะครับ เอาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแต่ต่างๆ อันนี้ ซี หก นะมีมีเอา ซี ศูนย์ มามาลองแล้วไม่ไหวอะ damage มันไม่พอจริงสามจุดก็ไม่ตายนะ ซี ศูนย์ อะเลยขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆ ก็คือทำ ซี หก ไปเลยครับ วิธีทำ ซี หก ก็คือ เอาแบบสายฟรีเลยนะจ๋าๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือผสมนะครับ เอาตัว สาม ดาวบวกห้าผสมเยอะๆเลยอย่างที่หมีทำหนึ่งต่อไปสองก็คือต่อไปสองนะครับก็คือการแลกพาสคาตรงนี้นะครับ ก็เอาตัวทองธรรมดาไม่ต้องดาวหกดาวสามตัวไปแลกนะครับ ก็สามารถทำหกดาวได้ไม่ยากนะครับ เอ่อบิสกิตอันนี้พูดแบบตรงๆนะบิสกิตถ้าจะเอาแบบไม่ตายเลยต้องเอา ซี สอง ครับหมีก็ ซี ศูนย์ เหมือนกันนะ เนี่ยบิสกิตอะต้อง ซี สอง เพราะว่า ซี สอง มันจะมีลด damage ไม่งั้นมันจะโดนตีตายก่อนทุกทีนะครับ ก็คือเอาง่ายๆถ้าเกิดบิสกิต ซี สอง ก็การันตีไม่ตาย แต่ถ้าเกิดบิสกิต ซี ศูนย์ ก็จะมีตายบ้างครับของหมีก็บอทสิบตาก็ชนะซะเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย อ่าต่อไปเป็นส่วนการหาปาสคา
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
จริงๆหกตัวมันไม่ยากนะเนี่ย นะครับแลกตรงนี้ได้เลยปาสคา อ่าต่อไปขั้นตอนสุดท้ายในการหาปาสคาก็คือการเปิดตู้นะครับ
ยินดีต้อนรับจ้า
อ่าซึ่งปาสคาจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ สามารถเอาตรงนี้ปาสคาได้เลยจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆที่ล็อกตู้เปิดไปอยู่แล้วมันก็น่าจะได้แหละเล่นมาก็ต้องเกือบเดือนแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่หมีผสมออกได้บ่อยมากเลยไม่ก็ฟาร์มยี่สิบสี่ชั่วโมงอะปาสปาสคากับแทโอหมีได้บ่อยมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแล้วกันเนาะ ตัว sup อันนี้บอกตรงๆเลยว่าต้องเจาะรูสี่ครับถ้าไม่เจาะรูสี่ตายแน่นอนก็ใส่ เอช พี หรือลด damage ก็ได้ครับทำยังไงก็ได้ขอให้ถึกๆอย่าตายเร็ว และแน่นอนบิสกิตควรจะ ซี สอง นะ ซี สอง มันจะทำให้ทีมตายยากมากครับ ต่อไปวิกตอเรียใส่บล็อก ส่วนใหญ่ใส่เซตบล็อกหมดเลยครับ มันจะลด damage เยอะ แล้วก็ออฟก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์ defense เปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับ อ่า ต่อไปในส่วนลีน่าก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออฟลอง เอช พี เปอร์เซ็นต์ เน้นยังไงก็ได้ขอให้ตายยากๆนะครับ อ่า ต่อไปลูซี่ เซตบล็อกเหมือนกัน เอช พี เปอร์เซ็นต์ defense เปอร์เซ็นต์ สัตว์เลี้ยงเอาเฟิงเยี่ยงเพราะว่าบวก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัสคานี่หมีว่าของหนักเลยนะ หมีจะต้องฉีดสามทีเลย skill เอาจริงๆก็เอาลงแค่สามก็พอครับ แต่ว่าหมีไม่ลงสาม หมีไปลงอื่นกว่าจะลงสามก็เลยเสียเยอะ เนื่องจากว่า C สอง ซี หก แล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้อัตราคีแล้ว เราก็เลยเน้นความเสียหาย critical แล้วก็อัตราโจมตีจุดอ่อนเบิ่มๆไปเลยครับ นี่เห็นว่าหมีก็จะเน้นแต่ความเสียหาย critical แล้วก็อัตราจุดอ่อนไปนะครับ สี่ ออฟเลย นี่ตามนี้เลยครับ แหวนมีใส่เป็นหกดาว หกดาวมันจะบวกโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้คือปริมาณความเสียหาย หกเปอร์เซ็นต์ เอาก็แค่นี้เอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นเลยแล้วกันนะครับ แต่วันนี้มีบอกได้เลยนะ สิบ ตาชนะสักเจ็ดสักแปด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่สามารถไปอัพบิกิตเป็น ซี สอง ได้ก็น่าจะไม่ตาย อ่ะ เริ่มมานะครับผมก็จะให้บิสกิต buff ตีจุดอ่อนให้กับบอสคาไปก่อนครับ เพื่อจะตีหัวกลางนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมันจะตีเกาะรถเกาะนะครับ เราต้องรูซี่ล้าง เอ่อ ไฮด้าสิบห้ามันตีแรงมากนะ ถ้าไม่ล้างเกาะนี่ โอ้โห โดนทีสองพันกว่าๆนะครับ อันนี้ติดบล็อกเห็นไหมจะไม่ ไม่เจ็บเท่าไหร่ ขนาดติดบล็อกแล้วเนี่ย
แข็งแกร่ง
อ่า ลีน่า buff โจมตีครับ แล้วก็เดี๋ยวบอสคาเตรียมตัวเตรียมใจยิงได้เลย ออกไปก่อนครับ หนึ่งจังหวะ หายนะแห่งยักษ์ ไปเยี่ยงไปก่อน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
บทเพลงแห่งการรักษา
อ่า ลีน่าฮิวครับ ถ้าลีน่าเพื่อนๆ เอช พี เปอร์เซ็นต์เยอะเนี่ย เลือดสักประมาณ หมื่นห้า หมื่นเจ็ดพัน เนี่ย อันนี้จะฮิว สี่พัน กว่า อันนี้ก็จะสบายแล้ว เพราะมันจะ regen ทีนึง สองพัน กว่านะครับ อ่า บาสค่า buff ไป เวลา buff ของบาสค่าถ้าอัพ skill ไปจะโดนการ damage สองรอบด้วยเนาะ จัดไปรอบที่สอง ไปเยี่ยงเข้าไปครับ อ่ะ อันนี้มันตีรถเกาะอีกแล้วครับ ก็ลูซี่ล้างครับ ถ้าไม่ล้างก็จะโดนแรงมากครับ
ขอเสียงหน่อย
อ่ะ เสร็จแล้วให้บิสกิต buff ก่อนนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เพื่อนๆบิสกิตไม่ ซี สอง แล้วทำของมาไม่ดีอาจจะตายเลยก็ได้ครับเนี่ย เพราะนั้นอาจจะต้องแบบ เออ ทำของมาแน่นๆนิดนึงนะครับ ไม่งั้นบิสกิตจะไม่ได้ buff จุดอ่อน ถ้าเกิดไม่ได้ buff จุดอ่อนเนี่ย เออ ปาสคาอาจจะไม่ได้จุดอ่อนหรอ อาจจะไม่ยิงหัวกลางเวลาใช้ท่าไม่ตาย ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับ
แห้งชะมัด
อ่ะเสร็จแล้วยิงต่อเลยครับ ไม่อย่างอ่ะจบเรียบร้อยครับสำหรับไฮด้าสิบห้า เพราะว่าตัวละครจะถึกค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้ อ่ะก็ขอให้คนเล่นเกม Seven Knights Rebirth จะมีความสุขเปิดใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้ อันนี้มีบอกก่อนเลยนะมีสายหลักพัน ใครก็เล่นตามได้ไม่ได้เติมเยอะแต่อย่างใดนะครับ คือหมีจะพยายามผสมวันละห้าสิบร้อยคู่ทุกวันอ่ะผสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ตัวไปเรื่อยๆเองนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ